ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะพาเพื่อนไปดูห้องเด็กจิ๋วเพราะมันเสร็จแล้วฟิวเธอมาคนพา
แปดคน แปดคนนับสิ
ครับเธอขึ้นบนไดไหม
เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้แค่แปดคนนะ
เอามากวางมาแล้ว
บ๊ายบายแปดคนพอดีเจ็ดแปดเออแล้วถ้าร้องอ่ะ
ปี๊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 แป๊ะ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 
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
อ้าวขึ้นลิฟต์โหไม่เคยขึ้นลิฟต์กับคนเยอะขนาดนี้มาก่อน
อืม
เคย
ต้องเคยต้องเคย
อืมที่โรงเรียน
จมูกครับ
อะไรจมูกอยู่
โรบิครีม
ฮะ เลอวิปครีมจมูก
ปากก็เลอะ เช็ดเร็วเร็ว
เช็ดสิ เช็ดอะไร
เอาเสื้อเช็ด
ไม่ไม่ถึง เอ้า ถึงแล้ว
นี่นี่บอกไว้ก่อนนะมันมีตรงที่ไม่มีที่กั้นนะอย่าผลักกันตกนะเมื่อกี้เห็น
อ๋อ ผลักแน่
เตะเตะกันเนี่ย
ผลักแน่ผลักควรตกแน่
ฟิวกับครับนี่ก็มวยถูกคู่เหมือนกันนะคะเนี่ย
ถูกคู่คืออะไรคะ
เดี๋ยวไปดีๆก่อนห้าม
มวยถูกคู่หมายถึงว่าเหมาะกันดีอะ
ฉันระหว่างเสียวพิมพ์เอาตัวไปก่อนคนแรกเลย
อืม
เดี๋ยวก็ถีบ ไออยากรู้ใคร Not you maybe
ถอดรองเท้า
ใช่
อุ้ยสวยมาก
ไอ้เขาบอก
อ๋อ อุ้ย แอล
อันนี้กดแล้วยังอ่ะอ๋อนี่ไม่ใช่
โอ้ย
เปิดแอร์
โอ้
อะไรอ่ะ เปิดแล้วเปิดแอร์แล้ว
คิวเคนโก
กินอะไรแปลก
โอ้
กินใหม่ไงกินใหม่
ใหม่กิน
อ้าวไอติมหยด
Sheesh, my best
ๆลุงบอกเขาขึ้นไปข้างบนได้ไหม
ได้ นี่จิ๋วพาเพื่อนๆไปข้างบนแล้วยังไม่เคยขึ้นกันเลย
ตาขึ้น
ระวังไอติมหยดนะ
โอ้
นี่อ่ะไอติม
หัว
วางไว้
หัวไอ ไอเจ็บหัว
ระวังหัวโป๊ะไปแล้วใช่ไหม
ว้าย
อย่าทำฟ้ามาฟังทะลุนะ
มันเตี้ยระวังมันเตี้ยมันเตี้ยระวัง
ไหนนอนกันได้ไหมเด็กๆถ้ามาวางมานอน
ไม่ได้ค่ะ
เฮ้ยไอนอนได้นะ
กลัวไอ้นี่จะพังอ่ะกลัวไอ้นี่จะพังอ่ะ
นอนได้ ทำความน้ำหนักอยู่เหรอ
เออเรามานอนกันอย่างเงี้ยอะไรนะ
นอนได้กี่คนดูสิจิ๋ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบคนค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
นอนตรงบันไดด้วย
ถ้าเกิดนอนเบียดเบียดก็ได้สักยี่สิบคนนะคะ
เฮ้ยน่าจะได้สี่สิบนะสี่สิบได้
เนี่ยนอนพื้นนอนบนเสา
ลุงหมูไอ้นี่จะพังไหมเนี่ยคุณรู้สึกเหมือนกับมันไม่แข็งแรงเลย
เฮ้ยมันเป็นโครงเหล็ก
แข็งแรงมากโครงเหล็ก
โครงเหล็ก
ฮะ
เป็นเหล็กเลยลูก
อันนี้คือแค่เอาที่นอนมาวางก็เสร็จแล้วนะ
I'm I'm more bigger than you are.
เรียบร้อยเอาแล้ว
นี่มีตู้เย็นด้วยนะตู้เย็นเห็นไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะน้ำหนักก็เท่ากัน
เตียง
อันนี้คือเตียงค่ะเดี๋ยวเอาฟูกมาวางนี้
อ้าวก็แปลว่านอนชั้นสอง
จริงๆพิมพ์นอนตรงนี้ข้างบนคือเอาไว้เวลาเพื่อนมานอนเล่นไง เออแล้วเดี๋ยวมีผ้าม่านมีผ้าม่านปิด
นี่อันนี้ตู้เย็น
เล็กมากเลย
ตู้เย็นนี้เขาใช้คนเดียวไง
แต่ว่า
อืม
ไม่เห็นใช้แสงอะไรมาสน่ะ
ไม่ใช่ก็แบบว่าพวกน้ำอะไรอย่างงี้ไง
เอาแล้วถ้าน้ำไม่หมดล่ะ
ก็อะไร
เอาต้องกินน้ำสระเหรอ
เข้าใจ
อืม
เออกระโดดลงไปสระกินเลยเนี่ย
กระโดด
ต้องการอะไรจากคำถามนี้ไม่เข้าใจ
เออใช่
ปิดไฟ
มันกำลังทำอยู่หรอ
มันไม่ปิดยังไง
ตู้เสื้อผ้ามาดูตู้เสื้อผ้าเร็วดูตู้เสื้อผ้า
โอ้โห
โอ้ควาย อุ้ยกว้างมาก
กว้างอะไร
โห walk in closet เลยอะ
อืมใช่อะบอกมีคอนเซ็ปต์เล็กมาก
อ๋อเมื่อกี้มีคนสะดุดแล้วใช่ไหม
เวอร์แล้ว
เมื่อกี้แย่สะดุดแต่ครับล้มไปเลย
มีต่างระดับอ่ะ
อืม
โหนอนมันได้เลยอะ
ไม่ชอบนี้เลย
ฮะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบที่มันทำอ๋อไม่ชอบต่างระดับ
เพราะตอนนั้นใช่ป่ะที่โรงเรียนครับจะเหมือนนี้
เดี๋ยวจะมีพม่าเดี๋ยวจะมีพม่าติด walk in closet
เพราะตอนนั้นใช่ป่ะตอนที่เราอยู่โรงเรียนใช่ป่ะมันเป็นอย่างนี้อยู่
โอ้
เวอร์มาก
แข่งลมไหมล่ะแข่งลม
ไม่แต่ถ้าเพื่อนผู้ชายมาก็จะไปนอนห้องแขกไงคะไม่ได้มานอนห้องเรา
อืม
ไอ้ยเขาเคยเห็นห้องแขกแล้วใช่ไหม
เคยแล้ว
แต่ผู้หญิงไม่ต้อง
จะไปทำไมก่อนถ้าเป็นห้องแขกนะ
นี่มาดูห้องน้ำห้องน้ำจีบพาดูห้องน้ำหน่อย
พาแล้วค่ะเมื่อกี้นี่ห้องน้ำอุ้ยอันนี้หนูยังไม่เคยเห็นเลยอะค่ะ
เอา
อุ้ยมันก็อยู่มานานของมันแล้วลูกเป็นปีแล้วโคมไฟ
อ้าว
อ้าวอันนี้อันนี้
พลาสติก
อันนี้อันนี้เขาใช้อันนี้เขาเป็นแล้วเหรอ
ฮะ
อันนี้เขาเอาออกแล้วเหรอกล่องเฟิร์ม
ใช่สะอาดแล้วเสร็จแล้ว
เปิดน้ำได้แล้วนะอาบน้ำได้เลย
ไอ้พิมพ์ก็นอนได้นี้ เอาไม่อ่างในอ่างกันใหญ่
เออมานี่ตรงนี้เขาสามารถ
อ่างแช่ได้กี่คนอ่างแช่ได้กี่คน
ได้กี่คน
เข้ามาเข้ามาอยู่ตรงนี้
จริงๆนอนในห้องนี้ได้เลยนะคะถ้ามาเป็นสี่สิบล้านคน
ไม่ได้
มานอนกับพวกเราสินี่ที่นอนใหม่แล้วนะ ให้คุณฟิวนั่ง
ได้แล้วเปิดน้ำไม่ได้เดี๋ยวจะเปิดน้ำเลยลุงหมูเปิดน้ำเลย
ป้าป้าป้า
อย่าอย่าอย่าเปิดน้ำไหลจริงนะ
เราเล่นเราเล่นเราเราไม่ทำหรอก
มั้ง
ไอ้น้ำ
ชัวร์นะว่าไม่เปิดใส่หน้าตัวเองอ่ะ
อย่า
เปิดสีหน้าตัวเอง
มันมัน ก็นี่ไงมันเป็นหมุนๆอย่างเงี้ยมันเปิดตรงไหนก็ได้
เฮ้ยพวกเห็นมันเหมือนนกเลยอ่ะ
เอา
ก็มันคนนกไงคนไฟนก
ฮะนกจริงเหรอ
ไม่ใช่
ใช่
ไว้ไปอาบน้ำ ไว้อาบน้ำตักอ่างนี้มันเป็นโอ่ง
ฮะ
ถ้าใจนกอยู่นี่เราจะเข้าทางไหนอะคะ
Hey yo this is strawberry
คะ
ถ้าใจนกอยู่ตรงนี้จะเข้าทางไหน
นกอยู่ใต้นี้ไงคะลูกแล้วเดี๋ยวประตูเข้าจะอยู่ตรงนี้
อ่ะไว้ ไว้
คือนกก็อยู่ใต้นี้ทั้งหมดเนี้ยจะเป็นกรง
จริงเหรอ
แล้วเราเข้าทางนี้
แล้วมันไม่ออกมา let's go dude let's go
อ๋อเดี๋ยว มันมีกรง
มาเลยมาสู้กันดิมาสู้กันดิ
ป้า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 เราไปกันเถอะ
สู้ดิพึ่งอ่ะมาสู้ดิ
ปล่อยก่อนนะ มีผึ้งเหรอ
ใครโดนต่อย
ครับเดี๋ยวโดน ขับบ้าเลยไปสู้กับผึ้งใหญ่เลยอ่ะ
อ๋อนึกว่า
ชัวร์นะว่าเขาไม่ตายก่อน
เนื้อพึ่งรู้เป็นแม่ของตัวเอง
เออแม่ชื่อผึ้ง
<laughs>
เอ้า
ไหนพึ่งอยู่ไหนลูก
หนูดีจะขึ้นเหรอ
ไม่รู้อ่ะเดินตามมันมีตัวหนึ่งหรือมีหลายตัว
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
นี่น้องอยู่นี่ไหน
สองตัว
โอ้จีจีจี
สาม หนึ่งสองสาม
โอ้
เอ้ยมีแมลงปอด้วย
บอกไอ้ด้วยนะว่า
สี่ตรงนู้น
หมูมันมีแมลงสาบตรงเนี้ย
ขึ้นมาลูกไม่เป็นไรหรอกมาถ้าบอลสวยลูกมา
โหเยอะมากเลย
ไปแกล้งฟิวอีก
ตอนแรกอาจจะแย่เพราะมันคือแมลงปอแต่ตอน
จี มานี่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 
เฮ้ยครับครับบ้าบอมากครับเฮ้ยใจเย็นครับเฮ้ย
แมลงปออยู่ไหนอ่ะ
ไปแล้ว
บ้าบอมาก
ไหน
อะไรฟิว
มันไม่กัดไหน
มันอยู่เยอะแต่ว่า
อ๋อมันมาตอมดอกไม้
เราลงกันไหมเพื่อนยูโน่
เออเราลงกันเถอะไอ้ก็ไม่อยากอยู่ตรงนี้
อ๋อเขามาตอมดอกไม้ โยโยดูหน้าไอ้สีไอ้ลืมตาไม่ได้ คนอื่นเขาได้เลยอ๋อครับก็หลับตา
เราลงกันเถอะอันนี้อยู่ข้างบน
อ่าอ่าไป
ลุงรู้ไหมแต่มันปีนี้ได้
ไม่ได้
ลองดูดิ ลองดูดิ
ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาอันตราย ไอ้ก็ปีนได้
ข้างบนนี้คืออะไรอ่ะ
ไอคิดว่าถึงนะ
ฮะ
หลังคา
ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไรเป็นปูนอยู่
มันจะเลอะนะมันจะเลอะ
ไอ้ก็ถึง
เฮ้ยเดี๋ยวดิวเดียสามารถเขียนได้เลยจ้า
<laughs>
เฮ้ยบอกตัวเลอะ
เก่งมากลูก <laughs> เดี๋ยวหลังให้มาเป็นช่างซ่อมนุ่นดีกว่าซ่อมนู่นซ่อมนี่ตัวสูงดี
โอเคเรา
อยู่กันเลอะ
อุ้ยป๊าป๊ามันมีผึ้งมาตอมดอกไม้เราหลายตัวมากเลยอ่ะ
โห ดูดิ
อืม
เรากลัวมันมาทำรังจังเลยอ่ะเดี๋ยวมันมาต่อย ทำไงดีอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้ สั่งอาม่าไล่
นี่ไงเกาะอยู่ตัวนี้ตัวนี้
เนี่ยเนี่ยมันติดมาจากที่ร้านป่ะตอนซื้อมา
เฮ้ย จริงเหรอ
จริงตอนซื้อมาผึ้งเต็มเลยมันอาจจะเกาะมาแล้วมันก็อยู่ในถุงป่ะ
หรือเป็นไข่เหรอ
ไม่ใช่ไข่หรอกผึ้งมันมีหรอไม่ใช่มันต้องอยู่ในรังผึ้งสิมันจะมาไข่อะไรที่ต้นไม้อย่างนี้ไม่ได้ เอ้าทำไมหลังคามองมุมนี้มันมันอ๋อมันสะท้อนก็ว่าทำไมมันขาวๆไปกันหมดแล้วเด็กๆ